สอนเทคนิคย่างหมูให้หอมครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีตัวช่วยพิเศษนั่นก็คือ น้ำมันงา ก่อนอื่นเลยผมบอกก่อนว่าการที่เราจะทาน้ำมันงาบนเนื้อสัตว์เพื่อเอาไปย่างนะครับ แนะนำว่าอย่าทากับตัวที่หมักซอสมาใช้ตัวที่เป็น raw ก็คือแบบไม่มีซอสเคลือบนะครับ ซึ่งทางร้านของเรานะครับก็จะมีน้ำมันงานะครับ ถ้าใครชอบใส่เกลือสามารถใส่เกลือได้ ผมต้องบอกก่อนวิธีนี้ใช้ทาก่อนหรือทาหลังก็อร่อยเหมือนกัน แต่ถ้าทาก่อนเนี่ยคุณจะย่างออกมาได้แบบโอ้หอมเหลือเกิน วันนี้ผมจะมาทำให้ดูครับก่อนอื่นเลยก็ไปเตรียมน้ำมันงานะครับ แนะนำว่าหยอดใส่จานไว้จะผสมเกลือด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็นำเนื้อสัตว์นะครับที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นหมู3ชั้นหมูสันคอ หรือใครมักอยากกินเนื้อริบอายเนื้อใบพาย เนื้อพรีเมียม หรือว่าเนื้อหั่นเต๋าสามารถทำได้เช่นกันนะครับ วันนี้ผมจะเอาเนื้อหมู3ชั้นนะครับ มาทำการ ทาด้วยน้ำมันงาก่อนนำช้อนนะครับ แนะนำนะครับนำหลังช้อนแปะกับน้ำมันงานะครับ ทีนี้ก็เอามาทาไว้ที่ตัวเนื้อสัตว์นะครับ ลงไปย่างได้ทันทีนะครับ อ๋อ เห็นไหมครับ นี่ไม่ต้องกลัวควันนะ เพราะว่าท่อดูดควันเราดูดขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้สิ่งที่คุณต้องสังเกตนะครับ ก็แนะนำว่าให้สังเกตบริเวณหนังหมูนะครับ บริเวณหนังหมูจะเปลี่ยนสีมานะครับ ถ้ามันมีอาการเริ่มที่จะสุก ทีนี้ดูยังไงก็ดูจากสีที่มันจะไล่จากบริเวณหนังหมูขึ้นมาแล้วกัน เอาสักประมาณ 60% นะครับ สีจะเปลี่ยนไป แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราค่อยกลับ ตอนนี้เรารอย่างไปก่อนนะครับ ทีนี้ครับสีของหนังเริ่มที่จะเปลี่ยนนะครับ เป็นสีเข้มได้เกินครึ่งหนึ่งแล้ว แนะนำนะครับ เอาช้อนหลังช้อนนะครับ แปะน้ำมันงาอย่างนี้นะครับ แปะเสร็จเอาลงไปทานะครับ ระหว่างที่เราย่างอยู่นะครับ ทาด้านบนเลย เพราะว่าทำไม เพราะว่าเรากำลังจะกลับผิวของเขาเพื่อย่างอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ โอเค ทีนี้ก็ทำการพลิกได้เลยครับ เห็นไหมครับ ไม่มีติดกระทะเลย อู้หู มันสวยจริงๆ สีทองเลยนะ หมูสามชั้นเป็นแบบสีทองสวยงามเลยนะครับ ทีนี้ครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าหมูอ่ะเริ่มสุกแล้วนะครับ ประมาณ 70-80% พอนะ เราทำการตัดแบ่งส่วนได้เลยครับ นี่นะครับ เมื่อเราทำการตัดแบ่งส่วนแล้วนะครับ เราก็ทำการย่างเขาต่อนะครับ วิธีนี้นะครับก็จะทำให้หมูของเรานะครับ สุกแน่นอนทั้งหมดนะครับ แล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะครับโอ้โหนี่คือเทคนิคการย่างหมูสามชั้นแบบโปรนะ ที่สำคัญคือเสริม option ให้หอมด้วยเห็นไหมแล้วก็ไม่มีติดกระทะเลยนะครับ ตอนที่หมูเดือดปุดๆเนี่ยมันช่างสวยงามจริงๆนะคุณผู้ชม ประมาณนี้ทีนี้หมูของเราก็จะสุกแล้วนะครับเมื่อหมูของเราเริ่มสุกนะครับก็คีบใส่จานได้เลยนะครับ นี่นะครับหมูของเราก็จะสวยก็จะหอมที่สำคัญกรอบนอกนุ่มในทำแบบนี้อร่อยแน่นอนวิธีย่างหมูแบบมือโปรนะครับใช้น้ำมันงานะครับย้ำนะครับ ทาบางๆก็พอนะครับใครอยากใส่เกลือสามารถใส่เกลือแล้วก็สามารถนำมาทาได้ด้วยนี่หอมนะครับอร่อยนะครับใครๆก็ทำได้และใครอยากทานปิ้งย่างเกาหลีในห้องแอร์มีท่อดูดควันนะครับตรงนี้คือเปียงยางปิ้งย่างเกาหลี219สาขาหลังเซ็นทรัลศาลายาเราจะมีสาขา Mingle Hill มีนบุรีด้วยใครใกล้ที่ไหนเชิญสาขานั้นครับ